ก็เป็น CEO ครับของบริษัทมาวิน Coffee Roaster ครับผมเป็นโรงคั่วกาแฟเนาะประจำจังหวัดอุดรนะครับของดีเมืองอุดรครับผม จุดเริ่มต้นของโรงคั่วกาแฟย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีก่อนเนาะปี 2559 นะครับผมตอนนั้นเมืองอุดรของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองที่เมืองเศรษฐกิจ หลักๆของภาคอีสานนะครับผมก็มองเห็นโอกาสว่า เราจะทำอะไรที่เมืองอุดรดีเนาะก็เราก็เป็นคนเอาจริงเป็นคนสกลนะครับ มาอุดรบ่อยได้มีโอกาสมาอุดรบ่อยนะครับเราก็เลยคุ้นเคยกับเมืองอุดรระดับหนึ่ง เนาะเราก็เลยมองเห็นโอกาสว่าเอ๊ะเราจะทำธุรกิจอะไรที่อุดรดีนะครับเราก็มองเห็นกาแฟตอนนั้นนะครับเพราะว่ากาแฟเนี่ยเป็น global product เนาะเวลาคุณไปที่ประเทศไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยเราประเทศญี่ปุ่นประเทศ แถบยุโรปฝรั่งเศสอิตาลี UK อเมริกา คุณก็จะเห็นร้านกาแฟอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับเราก็เลยมองเห็นว่า นี่แหละเราทำอะไรเกี่ยวกับกาแฟนี่แหละซึ่งตอนนั้นมันก็จะมีร้านกาแฟถูกไหม ที่เราเห็นแบบเป็นร้านกาแฟแบบกาแฟสด อะไรเงี้ยแบบเล็กๆอะไรเงี้ยเราก็มองว่าเอ้ยเราไม่อยากทำเล็กๆอ่ะเราแบบอยากทำใหญ่ๆเลยเราสเกลใหญ่ๆเลยเราก็นึกถึง โรงคั่วกาแฟ เราคั่วกาแฟเองเราก็ทำกาแฟเองเลย นะครับผมตอนนั้นเราก็มีเหมือน partner นะครับที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านกาแฟมีความ หลงไหลมี passion เรื่องกาแฟเราก็เชิญชวนเขามาทำกาแฟนะครับก็เปิดเป็นโรงคั่วขึ้นมาเนาะ ชื่อมาวินเนี่ยแหละครับ ใช้เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาแฟไทย นะครับเพราะตอนนั้นก็เราก็ ด้วยความที่แบบว่าเราอยากจะให้เป็นกาแฟที่เข้าถึงได้ณตอนนั้นนะครับเราอยากให้คนไทยเนี่ยได้กินกาแฟที่ดีๆและราคาเข้าถึงได้เราก็เลยนึกถึงกาแฟไทยก่อนเพราะว่าสามารถที่จะ เข้าถึงได้ง่ายและคุ้นเคย กันดีนะครับ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมเนาะตอนนั้นคือเราก็ต้องคัด อย่างที่บอกก็คือเราอยากให้คนได้กินกาแฟดีๆที่เข้าถึงได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนึกถึงคุณภาพของกาแฟก่อนแล้ว เขาเรียกว่าสารกาแฟเนาะตอนนั้นเป็นกาแฟที่ยังไม่ได้คั่วหรือก่อนคั่วนั่นเองนะครับกาแฟสารที่ดีเนี่ย หลักๆมันจะมีอยู่2ตัวเนาะก็จะเป็นอาราบิก้าใช่ไหมครับแล้วก็โรบัสต้า อาราบิก้าเนี่ยจะปลูกได้ดีในทางตอนเหนือของประเทศไทยก็คืออยู่ที่สูงๆนั่นแหละเขาจะเติบโตได้ดีแล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับมีสารอาหารที่ครบถ้วน ส่วนโรบัสต้าเนี่ย จะปลูกได้ดีแถบพื้นที่เตี้ยลงมาหน่อย ก็คือที่ดังๆก็จะเป็นชุมพรใช่ไหมครับ ชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานี เลยก็มีครับผม เราก็จะคัดเลือกจากนี่แหละครับ base อาราบิก้าเราก็จะมาเอามาจากเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนที่เป็นแบบดอยช้างเนาะเราก็รู้จักดอยช้างนะครับ ดอยผาตั้งดอยวาวี จุดเด่นของทางร้านครับ ก็ด้วยความที่หนึ่งเนาะเราเป็นโรงคั่วเองอยู่แล้ว ก็คือเราคั่วสด roast to order มา คุณสั่งมาเราคั่วให้เลยยังได้เลยครับ คุณสั่งคั่วตอนเช้าเราคั่วให้ได้ให้คุณได้ตอนเย็นก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องรอคายแก๊สก่อนอยู่ดี ครับ ซึ่งจุดแข็งของเราที่ไม่เหมือนกับร้านกาแฟทั่วไปเนาะเป็นจุดเด่นเรียกลูกค้าก็คือกาแฟของเราเนี่ยสามารถ เลือกระดับความเข้มของกาแฟได้ อันนี้มันก็เป็นที่มาจากเราคั่วเองเนาะเราก็สามารถที่จะสามารถออกแบบดีไซน์โปรไฟล์การคั่วได้หลากหลายแบบ ซึ่งของเราเนี่ยก็จะมี signature อยู่ 4 ตัวนะครับ รับเป็นกาแฟระดับไหนดีครับ เข้มกลางนุ่ม ถ้าคุณไม่ได้ยินคำถามเนี่ยก็แสดงว่าคุณยังมาไม่ถึงมาวิน เขาเรียกว่า personalized coffee สามารถปรับระดับ กาแฟหรือว่าคัดเลือกกาแฟให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้ ตอนนี้เรามีอยู่ 4 สาขา ถ้าพูดถึงสาขาโรงคั่วเนี่ยด้วยความที่ location เนาะ location base มันอยู่หลังโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของอุดรระดับหนึ่งอยู่แล้วล่ะ คนก็ สัญจรผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยครับ ทั้งวัยทำงานทั้งบุคลากรทางการแพทย์คุณหมอคุณพยาบาล แล้วก็คนที่มาวิ่งหนองประจักษ์ก็จะเห็นมาวินอยู่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงวงเวียนยางรถยนต์ของเราเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่แหละครับ หลักๆเลยลูกค้าหลักก็จะเป็นโรงพยาบาลเนาะเพราะว่าใกล้ดีนะครับ อันนี้ก็เราก็ได้เปรียบเรื่อง location ถ้าสาขาอื่นก็ จะเป็น อย่างเช่นสาขาซอยกระเทยเนาะก็อันนี้อยู่ที่อุดรเหมือนกันนะครับ ก็จะตั้งอยู่ตรงข้ามราชภัฏ เราก็จะได้ลูกค้ากลุ่มที่เป็นนักศึกษา ถ้าเทียบกับสาขาโรงคั่วเนาะเราจะมีสัดส่วนของกลุ่มลูกค้าที่เป็นนักศึกษาเนี่ยมากกว่าสาขาโรงคั่วแต่ลูกค้ากลุ่มหลักของเราก็ยังเป็นผู้ใหญ่อยู่ดี ตอนนี้ที่อุดรของเราเนาะจะมี Delivery แพลตฟอร์มเจ้าใหญ่ๆเนาะ3เจ้านะครับ จะมี Grab มี Line Man แล้วก็มี Food Panda เนาะก็มาวินก็เข้าร่วมทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ทุกสาขาก็เข้าร่วมทุกแพลตฟอร์มเลย ก็เราก็มองว่ามันเป็น ช่องทางหนึ่งเนาะในการสร้างรายได้เพิ่มนะครับ แล้วก็อาจจะตอบโจทย์ลูกค้าบางกลุ่มที่ ไม่สะดวกมาที่ร้าน หรือว่าแบบขี้เกียจมาหาที่จอดรถ หรือว่าอากาศร้อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะสั่ง Delivery แพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับมาวินแล้วก็มี available ในแพลตฟอร์มเหล่านี้ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ มันเป็นกลยุทธ์ของเราเนาะในปีนี้นะครับในปีนี้ ที่เราอยากจะเข้าไปช่วยเหลือร้านกาแฟต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นในอุดรหรือว่าต่างจังหวัดนอกอุดรในกรุงเทพนะครับเราก็พยายามที่จะเข้าไปช่วย support เรื่องของเมล็ดกาแฟตรงนี้ด้วยความที่จุดแข็งของเราคือเมล็ดกาแฟ มีตั้งแต่ร้านเล็กไปจนถึงร้านใหญ่เลยที่เลือกใช้กาแฟของเรานะครับผม ก็เช่น Dream Factory
เขาก็ใช้กาแฟเรา
Dream Factory Hotel ใช่ครับผมเป็น partner ที่ดีมากนะครับผมก็เราก็มาพูดคุยเรื่องกาแฟนี่แหละเขาก็อยากได้ทั้งกาแฟที่เป็นกาแฟ base ของร้านแล้วก็เป็นกาแฟ specialty นะครับกาแฟ specialty นี่ก็จะเป็นกาแฟนอกเนาะ ที่จะมีความซับซ้อนในด้านรสชาตินะครับ ถ้าผมบอกว่าไม่ได้รับผลกระทบเลยเนี่ยก็คงจะขี้โม้ไปเนาะ กระทบครับได้รับผลกระทบกันแน่ๆเพราะว่า ช่วงแรกๆเนาะโควิดมาคนก็จะ ยังไม่รู้ว่าเอ้ยโรคนี้คืออะไรวะโควิดคืออะไรวะติดแล้วจะตายไหม ตอนนั้นก็ มีล็อกดาวน์ นะครับล็อกดาวน์แทบจะทั่วประเทศเลย ก็ได้รับผลกระทบเต็มๆครับห้ามนั่งทานในร้านอะไรเงี้ยก็หลักๆคือมาวินเนี่ยก็จะเน้นนั่งทานในร้าน เป็นสัดส่วนที่เยอะระดับหนึ่งอยู่แล้ว เมื่อเขาไม่ให้นั่งทานที่ร้านเนี่ยยังไงก็ต้องกระทบเราอยู่แล้ว เราก็ต้องปรับตัวนะครับ นี่เป็นสิ่งสำคัญเนาะก็ เน้นขาย Delivery มากขึ้นปรับโมเดลไปขายเมล็ดกาแฟมากขึ้น แล้วก็ ตัดบางโมเดลธุรกิจที่ไม่ทำรายได้ออกเพื่อที่จะควบคุมต้นทุนนะครับตอนนั้นมาวินก็ตัดอาหารออกไป ตัดส่วนของอาหารออกไปเพราะว่าอาหาร ถือว่าเป็นส่วนเสริมแล้วกันของมาวินเนาะหลักๆก็ยังเป็นกาแฟอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เลิกขายกาแฟนะกาแฟเราก็ยังขายดูดีอยู่นะครับ ในช่วง post covid เนาะ เราก็จะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจ ตอนเนี้ยมันจะอยู่ในช่วง stagflation ก็คือเศรษฐกิจถดถอย คนเริ่มไม่มีเงินแต่ราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้น
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นความท้าทายของเราเหมือนกันและต้นทุนวัตถุดิบก็สูงขึ้นด้วย นะจะเห็นราคาเนื้อหมูใช่ไหมราคาน้ำมันอะไรเงี้ยพุ่งขึ้นรายวันเลย มาวินก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันครับราคาต้นทุนขายกาแฟเนี่ย สูงที่สุดในรอบ10 กว่าปีนับตั้งแต่ปี 2011 เพราะว่า ปัญหาของเรื่อง supply เนาะ supply แล้วก็เรื่องของ ปัญหาของสภาพภูมิอากาศที่บราซิลอะไรเงี้ยครับที่เป็นแหล่ง
แสดงว่าพวกเมล็ดกาแฟเนี่ยมันก็ขึ้นเหมือนกันใช่ไหม
ขึ้นครับขึ้น
ขึ้น
30 40 ถึง 50% เลย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยครับ
ครับ แต่ว่า
นี่ผมก็ช็อกเหมือนกันนะ
แต่ว่าเราก็ยังขายในราคาเท่าเดิมอยู่ใช่ไหมครับตอนเนี้ยหรือว่ามีเพิ่มขึ้นนิดหน่อย
ก็มาวินนะครับ ก็ยังยืนยันคำเดิมเนาะเราต้องการที่จะเป็น โรงคั่วกาแฟที่ผลิตกาแฟคุณภาพที่ เป็น personalized coffee สามารถปรับระดับความตามความต้องการของผู้บริโภคได้ ยังไงคอหลักของเราก็ยังเป็นกาแฟอยู่ อยากให้คนยังเข้าถึงได้อยู่ เราก็พยายามที่จะภายในปีนี้เราจะไม่ขึ้นราคากาแฟ ก็ตัวนี้จะเป็นเหมือน vision ของเรานะครับของมาวินในปี 2565 แล้วก็ปีต่อๆไปเนาะก็คือเราเนี่ยมองตัวเองว่าเราต้องการที่จะเป็นมาตรฐาน หรือแนวทางอ้างอิงของ คนที่ต้องการกาแฟคุณภาพ ต้องการหากาแฟคุณภาพ สามารถเข้าถึงกาแฟคุณภาพได้นะครับ ผ่าน ร้านกาแฟ partner ของเราทั่วประเทศไทยและทั่วโลกครับ เราจะไปในแง่ของ Partnership Franchise ก็คือเราไม่ได้มองตัวเองว่า เวลาคุณไปที่เชียงใหม่ เวลาคุณไปที่ หาดใหญ่ เวลาคุณไปที่ ขอนแก่น คุณจะเห็นมาวินในทุกๆที่ เราไม่ได้มองตัวเองเป็นแบบนั้น แต่เรามองว่า ทุกๆที่ที่คุณไปไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นเชียงใหม่หาดใหญ่ กรุงเทพ คุณจะเห็นร้านกาแฟ นี่แหละครับที่คุณเห็นนี่แหละ ที่คุณเห็นในชีวิตประจำวันนี้แหละครับ แต่ว่ามี แบชของมาวิน หรือโลโก้ของมาวินไปอยู่ในร้านกาแฟเหล่านั้น ทั่วประเทศและทั่วโลก
พูดง่ายๆก็คือขอเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มให้กับร้านกาแฟ
ใช่ครับ
อ่า
ผมก็โลโก้กาแฟมาวินนะครับผมก็เราก็ยังยึดมั่นคำเดิมเนาะเราก็จะเป็นกาแฟที่ เรียกว่า local roaster milk coffee นะครับเป็นกาแฟที่มาจากนักคั่วกาแฟท้องถิ่น เมืองอุดร กาแฟที่เราผลิตทุกเม็ด การบดเมล็ดกาแฟทุกผง มาจากความใส่ใจของนักคั่วกาแฟของเรานะครับผมแล้วก็สำหรับร้านกาแฟนะครับที่ต้องการ ความช่วยเหลือทางด้านกาแฟนะครับก็สามารถเข้ามาที่มาวินได้นะครับเราก็มี ผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำปรึกษาทางด้านกาแฟแล้วก็เรื่องของการบริหารการจัดการธุรกิจกาแฟของคุณให้ธุรกิจกาแฟของคุณเนี่ยเติบโตอย่างยั่งยืน ก็อย่าลืมแวะมาที่โรงคั่วกาแฟมาวินสำนักงานใหญ่นะครับอยู่หลังโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีครับผมตรงวงเวียนยางรถยนต์ สาขาหนึ่งในอุดรอยู่ที่ซอยกระเทยครับผมซอยกระเทยอยู่ตรงข้ามราชภัฏนะครับม.ราชภัฏอุดรนะครับตรงนั้นก็จะมี partner นะครับที่เป็น partner กับมาวินที่หลากหลายมีทั้งอาหารคลีน A15 มีทั้งโกโก้คาเฟ่โคโค่ฮัทมีลองดองยำมีร้านซักอบ24 ชั่วโมงมีกินกริวมาล่ามีสเต็กเด็กแนว นะครับก็ ถ้าใกล้แถวนั้นหรือว่าอยาก ไปพักผ่อนนะครับไปหาที่นั่งคุยหาที่ประชุมเนาะมีห้องประชุมให้ด้วยนะครับ3 ห้อง 4 ขนาด ก็แวะไปที่สาขาซอยกระเทยได้ครับของกินครบจบในที่เดียวเลย
เครื่องกรองน้ำร้อนน้ำเย็นคุ้ม
พ่อ
พ่อใช้ความคิดอยู่
คิดอะไรเยอะ
ถ้าเป็น Coway Care คุ้มไม่ต้องคิดแค่วันละ33 บาท เลือกน้ำได้ 4 อุณหภูมิ แถมบริการฟรีอีกเพียบ แบรนด์อันดับหนึ่งจากเกาหลี
042 246 642 Hotline 081 965 4647
เอาเครื่องฟอกเครื่องนี้นะพ่อ
แม่ก็รู้ว่าช่วงนี้พ่อไม่ค่อยมีตังค์ไว้มีเงินแล้วค่อยมาซื้อ
ซ่อนเก่ง
แต่ถ้าเป็น Coway Care จ่ายเบาๆค่ะ แค่วันละ27 บาท แถมบริการฟรีอีกเพียบ โทรเลย
042 246 642 Hotline 081 965 4647.